เอาเลยครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่ผมนายมันม่วงคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับคุณผู้ชมฮะโดยในวันนี้นะครับเราก็มาอยู่เอ่อในเกม Betty นะครับภาคสองนะฮะแต่เป็น อี พี สองนะฮะคุณผู้ชมก็หลังจากที่เมื่อวานนะครับคุณผู้ชมที่ผมได้บอกไปว่าไม่รู้ว่ามันจะ save หรือเปล่านะครับผู้ชมฮะแล้วก็ใช่ครับไม่ save ครับ <laughs> เฮ้ยไม่ save เว้ยเพราะ เพราะฉะนั้นผมเลยแบบเออมานั่งทำใหม่นะฮะแต่ว่าผู้ชมฮะพอเรามานั่งทำใหม่แล้ว quest มันเปลี่ยนเพราะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเป็นคลิปใหม่นะมันไม่ต่อจากเมื่อวานนะฮะคุณผู้ชมก็ต้องขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยแล้วกันนะครับใครที่ดูเมื่อวานแล้วอยากดูต่อนะว่าเป็นยังไงนะฮะก็ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่า quest เมื่อวานกับ quest วันนี้ไม่เหมือนกันนะครับเหมือนกับว่าในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมี quest ที่ต่างกันออกไปนะเพราะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ก็เราก็จะมาเริ่มทำ quest ใหม่กันนะครับนี่คืออะไร ดูเหมือนว่าไอ้ quest quest นี้เนี่ยมันก็คือ ก็คือให้เราซ่อมเครื่องแหล่งกำเนิดไฟฟ้านะ เฮ้ย ดีแล้วกูไม่กรีดตายกู เออมางี้แล้วแต๋วแตกกันพอดีปะโถเอ้ย เออทำอย่างนี้เดี๋ยวแต๋วแตกขึ้นมาทำไงล่ะเฮ้ย เอ๊ะหรือว่า quest มันต่อจากเมื่อวานวะ ไม่รู้สิ ผมไม่รู้ว่า quest มันต่อจากเมื่อวานปะนะ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ เดี๋ยวเราผู้ชมอ่ะต่อต่อต่อครับต่อครับ รีบกดรีบกดเร็วรีบกดเร็ว รีบกดเร็ว ก่อนที่ โอ้ โอ้ยกูขนตูดลุก <laughs> โอ้ยผู้ชม ให้ตายเตอะ เฮ้ยอ๋อโทษทีครับ อันนี้ตัว A โอเค เราซ่อมเสร็จไปแล้วเครื่องหนึ่งเราเหลืออีกเครื่องหนึ่ง เขาบอกว่าเราต้องซ่อมเสร็จก่อนนะถึงจะมาดึงคันโยกตรงนี้ได้โอเคงั้นผมจะ ไปครับ มือตื้อๆเลย จึ๊บ อืม ถามหน่อยเถอะไอ โอ้ ตกใจหมดเลยนี่เอออย่ามาทำหน้าแบบนี้ มันขนลุกมันขนลุกขนลุกอะไรวะขนลุกขนพองเอออ่าโอเคนี้ ต้องรีบกดนะผู้ชม เฮ้ย เจ็ดแม่มึง ต่อฮะคุณผู้ชมมา อ้าย โอ้ย ขนลุกว่ะ ให้ตายเตอะ คุณเพ่ นี่อยู่ดีมาไฟดับ อยู่ดีมาไฟดงไฟดับ แบบนี้มันบ่ได้เด้ เออ อันนี้ โอเคเราค่อยดึงอันนี้นะ ไปไหนอ่ะ มานี่กอง สวัสดีครับ โอเค อ๋ออันนี้ที่ซื้อ ที่จริงผมต้องซื้อไอ้นั่นนะเว้ยผมต้องซื้อกรรไกรนะฮะ แต่ดันไปซื้อไฟฉายซะงั้น โอเค ปึ๊บเรียบร้อยฮะคุณผู้ชมง่าย ที่เห็นผมเงียบๆไม่ใช่นะผมตั้งใจอยู่นะเว้ย เออเห็นแบบเนี้ยดีไม่ต้องมาจ้ำสแกร์กัน เออยิ่งกลัวๆอยู่นะฮะ โอเค เอ๊ะผมไม่เห็นอะไรเลยนะเดี๋ยว เฮ้ยมันนี่มันหันหลังอ่ะ พาร์ทที่แล้วไม่หันนะ ยิงดิ อย่านะเว้ย อย่านะ เฮ้ย อุ้ย เฮ้ย กูตายแล้วกูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เดี๋ยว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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เชี่ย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 โอ้กูว่าอยู่ไปมึงหันหน้ามา มันไม่เร็วเท่ากูหรอกโอ้ยเฮ้ย ไม่เร็วเท่ากูหรอกไม่เร็วเท่ากูหรอก มึงช้าไอ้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 ช้าไอ้หอยทากสล็อตนี่ไปแล้วโอ้ โอ้ยโอ้ย เฮ้ยอะไรวะไหน ลูกบอลพลาสติก เอ้า เราต้องหาลูกบอลพลาสติกจากไหนวะ คือมันเหมือนกับว่ามันต้องหามาวางให้ครบนะคุณผู้ชม โอเคนี่ทางออก เฮ้ยโอ้ยตุเอ้ย มึงขึ้นมาแต่ ใจหายใจคว่ำ เออลูกบอลพลาสติกเราต้องใส่ไปประมาณ ทั้งหมดเท่าไหร่วะ หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกอันนะ โอเค เราต้องเก็บเอ้ยตกโอ้ตายแล้วพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรวะ โต้ตอบ ไม่มีกันไกลอะพี่ เออ มีแต่กันใกล้กันไกลไม่มีเราอยู่เราอยู่ใกล้ๆมุกอะไรอะพี่ โอเค โบ๊ะเรียบร้อย เฮ้ยนี่ในที่สุด เราต้องตามหาลูกบอลพลาสติก จะไกลไปทำไมในเมื่อเรามี jetpack นะฮะ jetpack ที่สุ่มได้เมื่อวานสุดยอดเลย นะฮะคุณผู้ชมจึ๊บ ดาดัม มีอะไรหรือไม่ มีอีกแล้วอ่ะ เอ้ยอาจทำเป็นหนี ให้ตายเตอะ เฮ้ยเดี๋ยวหยิบธงได้เหรอ โอ้มีอีพีแล้วผมผมไม่ได้หยิบไปเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ยกูอยากบินขึ้นนะไม่อยากปีนบันไดนี่ไงหยิบเลยนะครับ Discussion Center โอเค ไม่มีอะไร เอ้ย เออโอเค ไม่เข้าเมื่อกี้ โบ๊ะ ไปครับ มันยังเหลืออีกที่หนึ่งที่ผมต้องไปซ่อมเว้ยเอานี่ไงเจอละ ยังไม่รู้นะเสียงเดินคือเสียงใครอ่ะคุณผู้ชม ให้ตายเถอะ โอ้ย แล้วเอ้ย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  เฮ้ย โอ้ยกูขนตูดลุกหมดแล้วนะฮะคุณผู้ชม โอเคเรา อ้าว สามอันไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เชี่ยเห็นแล้วเมื่อกี้นี้ โคตรหลอน ตัวอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วครับ เฮ้ย เสร็จหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรแล้วครับ ว้า อ๋อ โอ้ผมรู้แล้วเว้ย โอ้ตายแล้วกู เราน่าจะ อ่า เดี๋ยวอันนี้มีอะไรป่ะไม่มีนะโอเคกล่องใหญ่ไหม ประตูคอนเทนเนอร์ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะฮะ โอเค เรา โอ้ยเดี๋ยวเราไอ้นี่ มันมีอยู่ อ๋อไม่ใช่นี่อีกทางหนึ่งทางนี้ทางนี้ เราซ่อมหมดแล้วนะแต่เราไม่ได้กดนะฮะคุณผู้ชม โอเค เราซ่อมหมดแล้ว อ้าว อ๋อคนละทางทางนี้ โอเคแล้วก็ไปทางนี้ จึ๊บอ่าเรียบร้อย เอ๊ะอันนี้เราทำอะไรเนี่ยอยู่ไหนวะน่าจะเป็นทางนี้นะ ต้องซ่อมเครื่องกล่องไฟฟ้าทั้งหมดเพื่อเปิดอ๋อ อ๋ออันนี้ไม่มีสองอันงั้นอีกอันนึงอยู่ไหน ผมหาอีกอันนึงก่อนนะ น่าจะนี้ปะเออนี่ไง โอ้ผมก็ทำตั้งแล้วก็ทำตั้งนานปะโตเอ้ย อยู่เฮ้ย หันเน่หันเน่ ฮ่าฮ่า ไม่ได้แดกบอกเลย เฮ้ย เออ ไม่ได้รับประทานผมหลอกบอกเลยนะฮะแล้วก็ตุกเลย โบ๊ะเรียบร้อยเปิดได้นี่ โอ้ย เสียเวลานะฮะคุณผู้ชม ต้องมานั่งกดแบบเดิมนะฮะ ตั้งเราเนี่ยทำเสร็จไปแล้วนะจริงๆ เอออันนี้เราทำแล้วนะ โอเคในห้องนี้มันจะมี อีกอันหนึ่ง ห้องนี้มันจะมีอันหนึ่งเว้ยแต่ผมไม่รู้อยู่ตรงไหน เห็นไหมเห็นไหมตรงนั้นปะ น่าจะทางนั้นนะเดี๋ยวดูก่อน เนี่ยน่าน่าจะทางนู้นโอเค เฮ้ยเดี๋ยวในนี้มีนั่น นี่เราพลาดไปได้ยังไง อือ อ๋อที่เดิมโอเค มา อันนี้น่าจะอยู่ตรงนู้นโอเค ที่อยากรู้เหมือนกันนะถ้าเราแบบไม่กดไม่กดออกตอนที่มันเดินมามันจะเป็นยังไงวะ โอ้โห <laughs> ไม่รอให้ขึ้นหรอกบอกเลยกดออกก่อนนะฮะ ไม่ได้แดกบอกเลยนะครับ ไม่ได้ไม่ได้รับประทานผมหรอก นะพอดีผมผมเป็นคนทานยากนะฮะ ชืบ ชืบ เรียบร้อย โอเค แล้วเราจะเหลือ quest อะไรอีกอะ เราซ่อมเครื่องเดือดไฟฟ้าเสร็จแล้ว แล้วไงต่อ รูปแมว แล้วไงต่อเราซ่อมเสร็จแล้วนะ เฮ้ยอะไรอะ ทำได้ดี โอ้โหแล้วซาว โคตรเด็ก คุณสามารถเปิดประตูได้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 เปิดเปิดไปไหน ไม่ไปได้ไหมมืดมืดแล้วอ่ะไม่ไปดีกว่าเนาะ เว้ย ไม่ไปได้ไหม สัตว์เฮ้ย ไม่ไปได้ปะ มีความรู้สึกบางอย่างหลังประตูแล้วอ่างั้นงั้นงั้นไม่ไปงั้นไม่ไป เออไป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 ที่ที่เป็นของเราแล้วกันเนาะ เออไปไปที่ง่ายๆนะ โอเค โอ้เดี๋ยว อ้าว ตาย กู หู เวสอีกแล้วนะครับคุณผู้ชม กูโอ้ยไม่กูถึงตายโง่เลยวะ เฮ้ยกูงง นะฮะ ตายดีๆไม่ชอบมันมามาตายโง่ๆวะงงว่ะ นะฮะคุณผู้ชม ไม่ตายโง่ๆไม่ใช่นายมันม่วงนะบอกตรง นะฮะ เอาแยะเนี่ย โอ้ย กูเหลืออันเดียวโอ้โห โอ้โหฆ่ากูเถอะทางเนี้ย โอ้ย อะไรวะ สามชีวิตกูมาตายโง่ๆเอ้ยไม่ใช่สามสอง เราควรเก็บชีวิตไว้อย่างอื่นดีกว่าไหม เออไม่ถึงต้องมาตายโง่ๆอย่างนี้วะด้วยเนี่ยอะ เนี่ยมันก็แค่เนี้ย โอ้โหแล้วกูตายโคตรโง่เลย ลองไปทางไหนต่อ ตอนนั้นมีกรงอยู่งั้นเรา โอเค เปิดไง โอ้ย เปิดไม่ได้เว้ยกูจะไปยังไงแล้วกูจะกลับยังไงล่ะ ท่านผู้ชมผมกลับไม่ได้วะ กลับกลับยังไงวะ กลับยังไงพี่ กลับยังไง กูตายไม่ได้แล้วนะเนี่ย หมดนี่คือหมดแล้วนะ ไม่เหลือชีวิตให้ทำอะไรแล้ว ตาย เอาละฮะคุณผู้ชมฮะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับนายมันม่วงด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าไม่รู้จะได้เล่นอีกหรือเปล่านะคุณผู้ชมบ๊ายบายจ้ะจุ๊บๆเฮ้ย ตายโง่